วันนี้ <laughs> ไอ้สองตัวแสบ ไปฟังกัน เฮ้ยมา วันนี้มาแอบฟังอึ่ง จะจับได้ไหมเนี่ยฮะให้สองตัวแสบมาด้วย <laughs> ฟังเฉยก็ได้ปะ <laughs> มาจับ <laughs> เรียบร้อยเลยอึ่งไม่มีแล้วเนี่ย จะมาจับอึ่งมาทำไมเนี่ย ทำมาทำไม มาทำมาทำไมเนี่ย เฮ้ย ผมบอกเลยเอาพอเงียบเลย มาจับอึ่ง ส้ม อึ่งไหนจะมาเนี่ย ไฟมันไม่ใช่วะเนี่ย แล้วกูจะได้อึ่งไหมเนี่ย <laughs> แม่งมาจับอึ่งแล้วพ่อจะได้อึ่งไหมเนี่ยฮะส้มมีลาย อ๋อ ไอ้ส้มมีลายมาพามาจับอึ่งเอา ส้มมีลายจะได้อึ่งไหมเนี่ยลูก อ้าว พามาจับอึ่ง พาแมวมาจับอึ่งแต่แมว <laughs> ไม่ใช่ เดินมาจับอึ่งคนเดียวแต่แมวเดินตามมาอีก หมานอนในกรง แอะ ได้อึ่งไหมเนี่ย โอ้โห ก็ตะคุบหมดเลยกู ฟังเสียงนะครับฟังเสียง เฮ้ย เอาละ